ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรองปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารเรือ ท่านผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพและผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในงานรับรองเนื่องในวันกองทัพเรือ ที่ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ และเป็นโอกาสอันดีที่ข้าราชการกองทัพเรือ จะได้ร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาวางรากฐานกองทัพเรือไทย รวมทั้งรำลึกถึงคุณงามความดี ของบรรพบุรุษทหารเรือ ที่ได้เสียสละและทุ่มเทอุทิศตน ในการพัฒนากองทัพเรือไทยให้มีรากฐานที่มั่นคงและมีความเจริญก้าวหน้า มาจวบจนทุกวันนี้ ปัจจุบัน บทบาทของกองทัพเรือ ไม่ใช่เพียงแต่การปกป้องอธิปไตย และรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเท่านั้น แต่จะมีบทบาทสำคัญ ในการสนับสนุนการพัฒนาประเทศในหลายมิติ ที่นับวันจะทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้น รวมถึงการบรรเทาภัยพิบัติและการช่วยเหลือประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าประเทศไทย ประสบผลสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง โดยกองทัพเรือเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถานที่ในการจัดงานกาลาดินเนอร์ณหอประชุมกองทัพเรือแห่งนี้ ที่ได้สร้างความประทับใจ เป็นอย่างยิ่ง ในนามของรัฐบาลผมขอขอบคุณและชื่นชมพี่น้องทหารเรือที่มุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจต่างๆ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาลเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และร่วมกันพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ผมขอเป็นกำลังใจ ให้ข้าราชการกองทัพเรือ ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอย่างเข้มแข็ง ธำรงรักษาเกียรติภูมิของเหล่าทหารเรือ และร่วมกันขับเคลื่อนนำไปสู่การเป็น The Trust Navy หรือกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาและภาคภูมิใจ ตามนโยบายที่ท่านผู้บัญชาการทหารเรือได้กล่าวมอบไว้ รัฐบาลพร้อมที่จะให้การสนับสนุนกองทัพเรืออย่างเต็มที่ เพื่อการปฏิบัติภารกิจของประเทศชาติอันเป็นที่รักของเรานั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งทั้งหลายในสากล ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อีกทั้งเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่กองทัพเรือทุกท่านทั้งครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญมีกำลังกายกำลังใจและกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็งผู้ร่วมกันเป็นกำลังสำคัญ ในการปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงและพัฒนาประเทศให้สำเร็จรุ่งเรืองด้วยดีสืบไปโอกาสนี้ผมขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมดื่มอวยพรให้แก่กองทัพเรือขอให้กองทัพเรือมีความเจริญรุ่งเรือง และดำรงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไปขอบคุณครับ